ต่อสู้จับจระเข้โชว์ด้วยมือเปล่า ว่าแล้วคุณหมอเราทั้งสองท่านตัดสินใจก้าวลงสู่บ่อขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอทั้งสองท่านหน่อยครับขอบคุณมากเลยครับผมและท่านแรกที่เดินลงไปครับมีชื่อว่าพ่อหนุ่มตัวสั้นครับอารันสาลีนะครับผมและท่านที่สองครับมีชื่อว่าคุณหมอกฤษดาครับ และก่อนจะถึงตอนใดครับให้เวลาคุณหมอเราทั้งสองท่านระลึกถึงครูบาอาจารย์กราบไหว้ครูกันสักเล็กน้อยครับ ก่อนก้มกราบสามครั้งเสร็จแล้วไม่รอช้าครับก้าวลงสู่ด้านล่างกันเลยครับสาดน้ำขึ้นสู่ด้านบนเพียงเล็กน้อยครับ เรามาลุ้นกันในรอบนี้ครับว่าคุณหมอท่านใดครับจะตกเป็นเหยื่อของจระเข้ครับระหว่างสองท่านนี้ครับ ก่อนอื่นครับให้เวลาคุณหมอเราทั้งสองท่านครับพักเรื่องจระเข้ครับคัดสรรจระเข้ครับจัดแต่งให้เข้าที่เข้าทางกันเสียก่อนครับไล่ขึ้นด้านบนให้ครบทุกตัวกันเสียก่อนนะครับก่อนที่จะมาชมโปรแกรมแรกฉากแรกกันนะครับ และจระเข้นะครับไม่สามารถชนกันในน้ำได้นะครับเวลาจระเข้อยู่ในน้ำครับจะมีพละกำลังครับและความดุร้ายมากกว่าอยู่บนบกหลายเท่ากันเลยทีเดียวนะครับ หมอเรานะครับก็ต้องไล่ขึ้นมาโชว์กันด้านบนครับขึ้นมาสู้กันด้านบนนะครับ ก้าวขึ้นสู่ด้านบนหน่อยจ้าขึ้นมาโชว์ตัวกันหน่อยเอาระวังกันจ้าคุณหมอระวังคุณหมอ โอ้ยกัดขานะคุณหมอขายิ่งสั้นอยู่แล้วขาหายเลยนะ คุณหมอเราก็เต้นบาเซียวกันซะแล้ว เอาก้าวขึ้นสู่ด้านบนหน่อยสิจ้าแม่ขึ้นมาตัวนี้จะสู้ได้ไหม ระวังกันด้วยนะจ๊ะคุณหมอนี่จระเข้นะครับมันจกตุ๊กแกนะจ๊ะ ระวังงับขาไว้นะคุณหมอ คุณหมอเรานะครับลงมาเล่นกับจระเข้ครับจับหางเล่นกับจระเข้ง่ายๆแบบนี้ครับจระเข้ของเรานะครับไม่ได้เชื่องอย่างที่คิดนะครับดุร้ายทุกตัวครับกัดกันทุกตัวครับจระเข้นะครับไม่สามารถนำมาฝึกให้เชื่องกันได้นะครับประมาณสมองของจระเข้นะครับมีเพียงเล็กน้อยนะครับไม่มีความทรงจำนะครับกัดอย่างไรก็กัดอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่สามารถนำมาฝึกให้เหมือนน้องหมาน้องแมวกันได้นะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาชมโปรแกรมแรกฉากแรกกันเลยดีกว่าครับ และฉากแรกครับกับจระเข้ตัวนี้ครับ
นิ้ว
จระเข้ตัวที่สองไม่ใช่ครับ โอเคครับฉากนี้ครับกับจระเข้ตัวนี้ครับนอนอยู่กลางบ่อนี่นะครับผมนอนซ่าแล้ว
หลานเขาเนี่ย
และฉากนี้ครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับมีกล้องดูเตรียมจับถ่ายกันไว้ได้เลยครับผม
เข้ามาดูใกล้
ฉากนี้คุณหมอจูบปากจระเข้ตัวนี้ให้ดูนะครับจูบนะครับผมจูบแบบไหนครับจูบอย่างไรครับมีกล้องดูและเตรียมจับถ่ายได้ตลอดเวลาเลยครับตลอ การแสดงเลยครับผม จากนี้คุณหมอแล้วครับกฤษดาของเรานะครับผมนี่ครับสาดน้ำให้สโรดครับถูกนี่เลยครับผม ตอนนี้เรารับหน้าที่คุณหมอกฤษดาครับ คุณหมอเราครับไม่ได้จูบธรรมดานะครับคุณหมอเราครับจับสไลด์นะครับจากสะพานไม้นะครับไปจูบปากจระเข้ครับ มาดูครับว่าคุณหมอสไลด์ไปครับจะเบรกไม่อยู่ครับเข้าปากอย่างเดียวครับผม คุณหมอรันของเราใจดีครับอ้าปากจระเข้ขึ้นมารอกว้างๆกันอยู่แล้ว คุณหมอกฤษดาพร้อมไหม พร้อมแล้วไปเลยคุณหมอ จูบเข้าไป เออโอ้โหรสชาติเป็นไงบ้างคุณหมอสุดยอดไปเลยครับแม่มีน้องๆท่านไหนสนใจลงมาชิมนะครับชิมฟรีนะครับติดต่อคุณหมอเราได้เลยครับหวานเจี๊ยบเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวฉากต่อไปครับให้เวลาคุณหมอคัดเลือกจระเข้อีกหนึ่งตัวครับตัวไหนที่ดุตัวไหนไม่โหดไม่ต้องเอาขึ้นมาโชว์คุณหมออ๋อนี่ครับตัวนี้เลยครับผม เอาแล้วฉากนี้ครับรับหน้าที่คุณหมอรันกันบ้างอะไรอาจจะเอาหัวเข้าไปเลยเหรอคุณหมอ อ๋อให้ฟังเสียงอ๋อแม่ เอาให้ฟังเสียงครับแต่สวัสดีหน่อยสิ นี่ไงสวัสดีครับแม่จระเข้ของเราสวัสดีทักทายครับผมโอเคฉากนี้คุณหมอรันของเราบอกว่าจะนำมือครับนี่ห้านิ้วครับ ใส่เข้าไปปากจระเข้ตัวนี้ เอาแล้วจากนี้ครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับอย่าคลาดสายตาครับแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นครับจับตาดูให้ดี อะไรสะกิดนิด สะกิดหน่อย
ดูครับ ยังยัง พอพอ พอ
ไม่ได้นะคุณหมอ โอเคเอาขอร้อยหนึ่งหน่อยเฮ้ยอะไร ไม่เกี่ยวกันนะ โอเคครับอีกครั้งอีกรอบดีกว่าครับผมมาดูรอบที่สองครับเมื่อกี้ไวเกินไปครับมองไม่ทันครับ มาดูรอบที่สองนี่คุณหมอใส่เข้าไปยังไงครับ ทำไมจระเข้ครับกัดไม่โดนครับคุณหมอเป็นนินจาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูรอบที่สองครับแล้วรอบนี้ครับมีนิ้วกระเด็นออกไปเก็บไว้ให้คุณหมอเราด้วยนะครับเดี๋ยวคุณหมอเราเก็บไปต่อเองครับผม อย่าเพิ่งเดินไปไหนสิจ๊ะแม่งงไหมคุณหมอ ตอนนี้ครับผมมีกล้องโดรนครับแนะนำเป็นกล้องวิดีโอครับเตรียมจับถ่ายกันไปได้เลยครับอาจจะมองไม่ทันครับมันไวมากครับผม โอเคนี่ห้านิ้วครับผมจะใส่เข้าไปครับ อีไม่ก นะคุณหมอ มันหลับหรือเปล่าคุณหมอ
ไม่กัดแล้ว
ไม่กัดเลยเออมันหลับแล้วมั้ง
ไปเปลี่ยนกัน ไม่กัดแล้ว จับขาอยู่เลยวะต้องจับ
อ่ะมันไม่กัดแล้วคุณหมอลองที่ดูดิมันกัดไม่กัดจริงหรือเปล่า ดูรอบที่สองครับผม ดูที่คุณหมอกฤษดาครับจะทำกันได้หรือเปล่า ไหนบอกไม่กัดเอาให้ดีนะคุณหมอ เรียบร้อยขาดไหม เฮ้ยยังอยู่เอาขอเสียงปรบอ่ะ โอเคขอเสียงปรบให้คุณหมอทั้งสองท่านหน่อยครับผมอยู่รอดปลอดภัยครับ ลองไหมจ๊ะตัวเล็ก โอ้คุณหมอโอ้ขอบคุณมากเลยครับผมโอ้ได้รางวัลมาแล้วโอ้โหแบงค์แดงเลย ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจน้อยครับที่มอบให้กับคุณหมอลงมานะครับ เอ้ยอะไร อย่าแย่งกันคุณหมอ ตีกันทำไมล่ะเออ แบ่งกันนะคุณหมอจะตีกัน เอออีกแล้วโอ้โหได้อีกแล้วที่ไหน ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับรางวัลนะครับคุณหมอแล้วมีกำลังใจโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับผม เอาแล้วจากต่อไปคุณหมอบอกว่าจะนำ ชมพูสีเขียวไปเลยดีกว่าครับได้